สวัสดีค่ะ พอเข้าพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ค่ะสกาศบ้านเรานะคะจะมีการจัดอย่างไรตามฟังดูค่ะ เริ่มจากแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะร่องมรสุมผ่านผ่านภาคใต้ตอนล่างค่ะและประเทศมาเลเซียในในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นนะคะจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ค่ะ ภาคไทยดาวเทียมที่ได้อ่านนะคะภาคใต้อ่าวไทยและอันดามันค่ะมีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ เรดาร์ชุมพรนะคะพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เรดาร์สิงห์พระนะคะพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชและฝนฟ้าคะนองในอ่าวไทยในมีทิศทางเคลื่อนตัวเข้าหาฝั่งค่ะ และอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ สามสิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลาอุณหภูมิต่ำสุดวันนี้วัดได้ ยี่สิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียสที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ รายงานปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายค่ะและมีฝนหนักบางแห่งนะคะปริมาณฝนมากสุดเมื่อวานนี้วัดได้ หกสิบห้าจุดสี่ มิลลิเมตรที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะสกาศทั่วไปค่ะจะมีฝนลมฟ้าคะนอง และฝนมีฝนหนักบางแห่งค่ะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะขอให้ประชาชนระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักและฝนที่สะสมนะคะและลมกระโชกแรงค่ะอาจทำให้พื้นที่เสี่ยงภัยเกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะและน้ำท่วมไหลหลากค่ะโดยเฉพาะที่พื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะให้หลีกเลี่ยง จะมีทางไหลน้ำมีพื้นที่ลุ่มค่ะ คลื่นลมนะคะจะเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะบริเวณบนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณบนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ขาดไม้สว่างการจุฬาข้างหน้านะคะระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด พฤศจิกายนค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด ค่ะจะมีฝนลมฟ้าคะนอง ลดลงนะคะเหลือร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะส่วนตอนล่างนะคะช่วงวันที่ สิบสองถึงสิบสาม ค่ะจะมีฝนลมฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะส่วนวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด นะคะจะมีฝนลมฟ้าคะนองลดลงเหลือร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ ก็จบข่าวพยากรณ์กันเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องยูทูบของเราด้วยค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน